ไปค่ะ ไปเที่ยวงานองค์พระปฐมเจดีย์กัน งานใหญ่จัดขึ้นทุกปีจะเป็นที่ไหนไปไม่ได้ต้องที่นี่เลยค่ะ บอกเลยว่าอลังการเหมือนเดิม มาที่นี่นอกจากจะได้ทำบุญไหว้พระและตะลุยเที่ยวกินในงานองค์พระปฐมเจดีย์แล้ว ร้านอาหารดังๆกว่าร้อยร้านมารวมอยู่ที่นี่ที่เดียวด้วย มีหมดเลยค่ะทั้งอาหารคาวหวานและลานตาไปหมด แต่จะให้รีวิวทั้งหมดคงจะแน่นเกินไป เลยคัดมาให้แล้วเน้นๆกับสี่ร้านดังใน TikTok มาแล้วพลาดไม่ได้เลย ร้านแรกทุกคนต้องรู้จักกับร้านกะละแมแม่เกดอีกหนึ่งร้านดังสายกะละแมต้องชอบ ได้กลิ่นหอมมาแต่ไกล ทำสดใหม่ทุกวันจริงๆ ที่เห็นอยู่นี่ยังร้อนๆเลยเธอ กะละแมเหนียวนุ่มหวานมัน มีหลายรสหลายแบบให้เลือก ทั้งกะทิสด ใบเตย เผือก ทุเรียน โกโก้ ชาเขียว นมชมพู ชอบรสไหนจัดไปเลย แต่ถ้าเลือกไม่ได้ก็จัดเลยทุกรส เพียงห่อละ สามสิบห้า บาท สามห่อหนึ่งร้อยบาท แน่นอนว่าเจอแม่เกดที่ไหนเจอปังเวอร์ที่นั่น หนึ่งในร้านดังจาก TikTok ปังนุ่มๆไส้ทะลัก และทำสดใหม่ทุกวัน ใครมาที่นี่ต้องแวะ ที่แนะนำเลยจะมีปังเวอร์ไส้ลูกเกด ลูกเกดหมูหยอง เนยสด สังขยาลาวา ชาเขียวลาวา ครีมข้าวโพด เผือก เขามีไส้ให้เลือกเยอะมากกว่า สามสิบ ไส้ ชิ้นละ ยี่สิบห้า บาท ซื้อ สี่ ชิ้น แถมฟรี หนึ่ง ชิ้นค่ะ และยังมีปังเวอร์แบบใหม่ ปังเวอร์ครีมฮอน มีทั้งหมด เก้า ไส้ เลือกเลยค่ะ หนึ่ง เซต สิบ ชิ้น สองร้อยห้าสิบ บาท มาเลยค่ะ ร้านปังเวอร์มีร้านเดียวในงาน อยู่ติดกับร้านกะละแมแม่เกดตัดมาที่ของคาวกันบ้างดีกว่า ของกินแซ่บๆปลาหมึกย่าง ร้านราชาปลาหมึกเลย ร้านสีแดงใหญ่มาก ร้านนี้ครองตลาดทุกปี ใครชอบกินหมึกย่างร้านนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ หมึกทาโกะทอดซอสเกาหลีเนื้อแน่นๆกรอบแดงไม่เหนียว แต่มีความหนึบหนับที่ทำให้กินเพลิน ยิ่งราดซอสซีฟู้ดแบบฉ่ำๆยิ่งแซ่บ นอกจากนี้มีหมึกไข่ทอดด้วย ไข่แน่นนุ่มและฉ่ำมาก รู้เลยว่าสด จัดมาเลยอย่างละถ้วย งานเผ็ดงานแซ่บต้องลองค่ะ ชุดละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น ร้านสุดท้ายจะเป็นใครไปไม่ได้ กินเพลินกินแล้วหยุดไม่ได้ต้องข้าวเกรียบเห็ดหอมเฮเดฟาร์ม มาที่ไรต้องมีติดมือกลับบ้าน ข้าวเกรียบโฮมเมดมีให้เลือกห้ารส คือรสอะโวคาโด รสมันม่วง รสแครอทสาหร่าย และรสเห็ดหอมดั้งเดิม ที่สำคัญไม่ใส่สีผสมอาหาร อร่อยมันทุกรส เขาขายห่อละ สี่สิบ บาท ถุงใหญ่ให้เยอะมาก หรือสั่งสามห่อหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นจ้า ร้านอยู่ฝั่งต้นซอยตรงตลาดโต้รุ่ง มีร้านเดียวในงานนะคะ แค่นี้ก็เห็นถึงความอร่อยความน่ากินแล้วใช่ไหมคะ ตามมาได้เลย งานจัดที่วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร หันหน้าเข้าพระร่วงเลี้ยวซ้ายเจองานเลย จัดเต็ม ยี่สิบสาม วัน ยี่สิบสาม คืน ตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิด สิบ โมงถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ